ไปดูพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับน้ำฝนที่ตกลงมาเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับตลอดทั้งวันก็ทำให้เกิดน้ำไหลหลากแล้วก็พัดบ้านของทหารผ่านศึกเนี่ยพังเสียหายนะครับขณะที่หน่วยงานก็ลงพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบเช่นเดียวกัน ผู้สื่อข่าวครับลงไป ยังบ้านเลขที่ 92/22 หมู่ 1 สุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับที่เห็นอยู่เป็น บ้านชั้นเดียวของพลทหารสุชาติโคตะอายุ 51 ปีครับ เป็นทหารผ่านศึกนะครับบ้านเนี่ยถูกน้ำกัดเซาะพื้นดินด้านล่างตัวบ้านเนี่ยพังเสียหายไปครึ่งหลังครับบ้านก็ทรุดพังลงมาแตกร้าวทั้งหลังน้ำเนี่ยพัดเศษดินเศษทรายกระจายไปทั่วบ้านครับเสาไฟฟ้าก็เอ็นกระทั่งจะล้มอยู่แล้วต้นไม้ใหญ่ๆภายในพื้นที่ที่ปลูกในบ้านเนี่ยก็ถูกน้ำกัดเซาะกระทั่งรากเนี่ยโผล่เหนือดินครับคือเสียหายทั้งพื้นที่ก็เกรงว่าถ้าฝนตกลงมาอย่างหนักอีกเนี่ยอาจจะทำให้ ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่รอบบ้านเนี่ยล้มมาทับบ้านเสียหายได้นะครับ พลทหารสุชาติ เล่าให้ฟังว่าฝนที่ตกมาตลอดทั้งคืนก็ทำให้น้ำเนี่ยไหลซัดบ้านของตัวเองเนี่ยพังเสียหายแบบนี้รวมทั้งศาลเจ้าแม่พักโบกด้วยครับตอนนี้เข้าไปอยู่ในบ้านไม่ได้แล้วครับก็ไม่รู้จะทำยังไง สาเหตุก็เกิดจากพายุฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแล้วก็มีน้ำที่ไหลค่อนข้างแรงนะครับจากหลายๆด้านด้วยกันมารวมกันจุดเดียวบริเวณบ้านของตัวเองนี่แหละฮะ
ครับขณะที่คุณฉัตรชัยทิมกระจ่างนะครับนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาพร้อมคณะผู้บริหารครับก็ลงพื้นที่ไปสำรวจเฝ้าระวังปัญหาน้ำท่วมขังนะครับเนื่องจากฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องใน2 วันแล้วก็มีเหตุน้ำท่วมในพื้นที่ใกล้เคียงน้ำจากภูเขาเนี่ยก็ลงท่วมบ้านเรือนประชาชนหลายหลังในพื้นที่ตำบลสุรศักดิ์ซึ่งก็น้ำเนี่ยนะครับจะมีการไหลผ่านเส้นทางระบายน้ำของเทศบาลเมืองศรีราชา โดยปัญหาน้ำท่วมขังอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุครับไม่ว่าจะเป็นปริมาณน้ำฝนตกลงมามากจนไม่สามารถระบายได้ทันน้ำทะเลหนุนบ้างละนะฮะอาจจะมีการหนุนสูงหรืออาจจะมีขยะอุดตันท่อระบายน้ำทั้งหมดเนี่ยอาจจะเอ่อล้นเข้ามาในพื้นที่ได้ซึ่งจากการลงพื้นที่ครับก็เป็นการประเมินแนวทางการป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังครับเพื่อจะสามารถเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ได้อย่างทันท่วงทีไม่กระทบและสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชน ส่วนทางด้านของคุณสมเจตเกตวัฒถาครับท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลบางพระ ก็ลงพื้นที่เหมือนกันนะครับมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบภัยบ้านน้ำท่วมขังในเบื้องต้นทำให้ยากครับต่อการดำรงชีพพร้อมทั้งมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เร่งเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยไม่ว่าจะเป็นการนำถุงทรายไปช่วยกันน้ำดูด น้ำที่ท่วมขังนะครับแล้วก็สำรวจความเสียหายในแต่ละบ้านเรือนเพื่อเทศบาลจะได้ช่วยเหลือความเสียหายในเบื้องต้นต่อไปก็ขอให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนทุกหลังคาเรือนเนี่ยนะครับให้มาแจ้งความเดือดร้อนนะครับแล้วก็ความต้องการที่เทศบาลจะได้ช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่ต่อไป
ทางด้านของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับคุณขวัญเลิศพนิชมาศเนี่ยก็ได้รับการร้องขอความช่วยเหลือจากคุณอัครเดชรัตนพันธ์นะครับคนนี้เนี่ยเป็นผู้ฝึกสอนนักฟุตบอลของโรงเรียนเทศบาลวัดราชนิยมธรรม ก็ได้รับ ร้องเรียนนะครับว่าเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมที่พักนักกีฬาและสนามฝึกซ้อม ซึ่งอยู่ในซอยศรีราชาหนองค้อ 14 หมู่ 7 ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับหลังจากไปตรวจสอบเนี่ยก็พบว่านักฟุตบอล 15 ชีวิตด้วยกันของโรงเรียนเทศบาลวัดราชนิยมธรรมตอนนี้เนี่ยไม่มีที่เก็บตัวฝึกซ้อมฟุตบอลครับหลังจากที่น้ำท่วมขังทั้งที่พักแล้วก็สนามฝึกซ้อม ท่วมเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยประมาณ 50 เซนครับก็ต้องอพยพย้ายไปนอนบ้านผู้ปกครองทรัพย์สินข้าวสารอาหารแห้งรวมทั้งอุปกรณ์ ฝึกซ้อมเนี่ยเสียหายทั้งหมดครับ